สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ยินกันไหม นี่ข้ากระจกวิเศษเอง ไม่ได้ใช้วิทยุมาเสียนาน เดี๋ยวนี้พวกท่านก็คงไปเล่นอินเทอร์เน็ตกันแล้วสินะ พวก Open Chat อะไรนั่นน่ะ แต่ช่างเถอะ วันนี้ข้าจะมาจัดรายการย้อนความหลังกันสักหน่อย พวกท่านคงเคยได้ยินนิทานเรื่อง Snow White กันมาบ้างแล้วสินะ แต่ว่าที่พวกท่านได้ยินมานะมันก็เป็นแค่การแสดงเท่านั้นเอง แต่วันเนี้ยที่ข้าจะมาเล่าให้ฟังน่ะ มันเป็นเรื่องเรียวๆ ที่พวกท่านต้องไม่เคยได้ยินกันที่ไหนมาก่อน เอาละ ขยับหูเข้ามาเร็ว เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงรูปโฉมน่ารักนามว่า Snow White เธออาศัยอยู่ในปราสาทกับพระราชินีแม่เลี้ยงของเธอเอง แต่ราชินีนั้นหมั่นไส้ในความสวยของ Snow White จึงสั่งให้เธอทำงานอย่างหนักสารพัดอย่าง จน Snow White ได้แตกฉานวิชา 101 แม่บ้านสายประหยัดอย่างถ่องแท้ ในแต่ละวันพระราชินีจะคอยถามกับกระจกวิเศษอยู่เสมอว่า
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด สิ่งใดงามเลิศที่สุดในปฐพี
<laughs> โถท่านเอ้ย แท้จริงแล้วสิ่งที่สวยงามที่สุดในปฐพีนั้นก็คือภูมิทัศน์อันสวยงาม แต่บัดนี้กลับถูกทำลายลงเพียงเพราะสภาพอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ที่ข้าจะบอกเจ้าก็คือ เจ้าอย่ายึดติดกับรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลานั้นเลย หัดหันมาใส่ใจกับสิ่งรอบกายของท่านบ้างเถอะ
อือหือ ถ้าอย่างนั้นกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ผู้ใดงามเลิศที่สุดในปฐพี
โอ้ก็ท่านนี่แหละ ไม่มีผู้ใดงามเกินท่านหรอก แต่แล้ววันหนึ่ง ราชินีก็ถามเช่นเดิม กระจกวิเศษกลับส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วก็คิดในใจว่า โอ้ยหน้าท่านก็เหมือนเดิมอยู่ทุกวันนั่นแหละ และก่อนที่จะตอบกลับว่า แต่ท่าน ตอนนี้มีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งริมฝีปากสีแดงดั่งกุหลาบ เส้นผมดำดังไม้มะเกลือ มีผิวกายขาวดั่งหิมะ เธอชื่อว่า Snow White ผู้งามเลิศที่สุดในปฐพี ราชินีถึงกับอ้าปากค้าง
นานิ
ขณะเดียวกัน Snow White ที่กำลังเอาน้ำจากการล้างจานที่เจือจางแล้วรดน้ำต้นไม้อยู่นั้น ก็ได้อธิษฐานขอให้ได้พบกับรักแท้ ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้พบกับเจ้าชายผู้หล่อเหลา แต่ท่าทางไม่เอาการเอางานเอาซะเลย เดินมาตามเสียงร้องเพลงอันไพเราะของ Snow White
โอ้นั่นมัน สุดหล่อนี่นา เหงาและเดียวดาย อยากมีผัว อยากมีผัว โอ้ตายแล้ว ลาก่อนนะ ฉันต้องไปแล้ว
เมื่อไหร่ผมจะได้พบคุณอีกน่ะ
อย่าเลย อย่าพบฉัน
อย่าเหรอ
อาจเป็นได้ วันหนึ่งอาจพบกัน
เมื่อไหร่ พรุ่งนี้เหรอ
โอ้ไม่ เย็นนี้เลย
ที่ไหนล่ะ
ที่กระท่อม ในหุบเขา
ราชินีใจร้ายเห็นดังนั้นก็ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราด และวางแผนกำจัด Snow White ทันที นางเรียกตัวนายพรานมาพบ พร้อมออกคำสั่งให้พา Snow White เข้าไปในป่า จากนั้นก็กำจัดเธอทิ้งซะ นายพรานตกใจมาก แต่เพราะอยากได้รถไฟฟ้าคันใหม่มาใช้พอดี แทนการใช้รถไถคันเก่าเนื่องจากปล่อยควันเสียเยอะเกินไป ก็เลยขัดใจราชินีไม่ได้
เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด จงเอาหัวใจของนางใส่ในนี้เป็นเครื่องยืนยันมาให้ข้า
ราชินีดุร้ายพูดกำชับ พร้อมส่งกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งให้กับเขา นายพรานเบะปากพร้อมรับกล่องโฟมที่รับมาจากราชินี วันต่อมา นายพรานหลอกล่อให้ Snow White เข้าไปในป่าได้สำเร็จ
เฮ้ยเจ้าหนูเข้ามานี่สิจะพาไปดูของดี
ดูอะไรเหรอคะ
เอาน่าจะพาไปดูของดี แค่เดินไปตรงโขดหินตรงนั้นน่ะกับฉันสองคนนะสาวน้อย
นายพรานกล่าวเสริม และก็กำลังจะลงมีดแทง แต่ทันใดนั้นเอง นายพรานกลับไม่ฆ่าเจ้าหญิงน้อย
อย่านะ อย่าแทงฉันเลย สุดหล่อ
โอ้ยฉันไม่ฆ่าเธอหรอกแม่สาวน้อย เพราะจริงๆ ฉันคือโรสเพื่อนแกไงล่ะอีโง่
อ้าวอีนี่ แกมันเลิศตัวแม่มันปังที่หลอกนางแก่นั่นได้ ขอบใจแกมากนะ
โรสได้บอกความจริงแก่ Snow White และบอกให้เธอรีบวิ่งหนีไปซะ แต่แล้วก็อย่ากลับมาที่ปราสาทนี้อีก พร้อมกับให้ถุงผ้าไว้ใช้เก็บผลไม้กินระหว่างทางแทนการใช้ถุงพลาสติก Snow White หันหลังวิ่งเข้าไปในป่าแบบไม่คิดชีวิต แต่ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ รอบข้างก็ยิ่งมืดลงมืดลง กิ่งไม้ต่างเกี่ยวเสื้อผ้าของนางจนขาดเละเทะ
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน โอ๊ะ จะว่าไป ทำไมต้นไม้รอบๆมันเหี่ยวเฉาและหายไปได้มากมายขนาดนี้นะ เมื่อก่อนออกจะอุดมสมบูรณ์แท้ๆ <coughs> หิวน้ำก็หิว แต่ลำธารกลับแห้งเหือดไม่มีชีวิตชีวาซะเลย ป่านี้มันเริ่มไม่เลิศแล้วอะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ นั่นมันบ้านใครกันนะ จีเนียส มีสวนกินได้หลังบ้านด้วย เก๋สุดๆ ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ
Snow White เคาะประตู แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ประตูนั้นแง้มออกเล็กน้อย เธอจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปอย่างไม่ลังเล
โอ้โห ทำไมมันดูสกปรกไม่เป็นระเบียบขนาดนี้เนี่ย ทั้งที่ข้างนอกก็ดูดีแท้ๆ สวยแต่รูปสินะ
จากนั้น Snow White จึงเริ่มทำความสะอาดตามหลักสูตร 101 ที่เธอชำนาญ เพื่อหวังว่าจะขอเจ้าของบ้านอยู่อย่างเนียนๆได้ เธอจึงเริ่มปัดกวาดชั้นแรก เมื่อกวาดเสร็จ เธอจึงเดินขึ้นไปชั้นสองและพบว่ายังมีห้องนอนอยู่ ภายในห้องนอนนั้น มีเตียงวางเรียงกันทั้งหมด7เตียง Snow White จึงคิดได้ว่าต้องเป็นบ้านของเด็กแน่ๆเลย
ทำความสะอาดซะเหนื่อยเลย เริ่มง่วงละ งั้นก็ขอนอนพักหน่อยละกัน
หลังจากนั้นไม่นาน คนแคระทั้งเจ็ดกลับมาจากการทำงานในเหมืองพลอยของเขา พวกเขาเห็นว่าประตูบ้านของเขานั้นเปิดอยู่ แถมด้านในยังทำความสะอาดเรียบร้อยเลย พบกับความผิดปกติอีกหลายอย่างภายในบ้าน คนแคระคนหนึ่งจึงขึ้นไปยังชั้นสองและพบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ในห้องนอนของเขา
ฮะ ว้ายพวกเธอเป็นใครกันเนี่ย เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ขอโทษนะ แต่นี่บ้านมึงเหรอ นี่บ้านกู ไม่ใช่บ้านมึง พอก่อนหยุดก่อน สรุปเธอคือใคร
ฉันชื่อ Snow White ฉันถูกแม่เลี้ยงใจร้ายตามฆ่า เพราะว่าอิจฉาที่ฉันสาวกว่า สวยกว่า และที่สำคัญ ฉันถูกพรากจากเจ้าชายที่ฉันรัก สุดหล่อของฉัน ชาตินี้ฉันจะหาอย่างนี้ได้อีกไหม ชีวิตของฉันช่างน่าสงสารอะไรอย่างนี้
โอ้โอไม่เป็นไรนะ อีกหน่อยเดี๋ยวเธอก็จะแก่ เหี่ยว ไม่มีใครมาอิจฉาเธอแล้วล่ะ ไม่ต้องร้องนะ
ฮะ ดอกทอง
เธอว่าไงนะ
หอเปล่าจ้ะ หมายถึงดอกไม้สีสวยสวย แล้วพวกเธอล่ะ เป็นใครกันบ้าง แล้วแผ่นสีดำๆที่อยู่บนหลังคาบ้านคืออะไรอ่ะ เก๋ดี
พวกเราเป็นพี่น้องกัน ทำงานไปกลับอยู่ที่เหมืองใกล้ๆนี่เอง คนแบบเธอคงอยู่แต่ในปราสาทไม่รู้จักแผ่นโซลาร์เซลล์สินะ มันคือแผ่นที่ช่วยแปลงพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านกันไงล่ะ พอพวกเราน่ะขี้เกียจจะขุดถ่านหินไปเผาเป็นไฟฟ้า แต่ภูมิทัศน์แถวนี้ยังสวยมากเลยนะ ถ้าเธออยากไปดูเราจะพาเธอไปดูเอง พวกเราให้เธออยู่ที่นี่ได้ แต่เธอต้องดูแลทำความสะอาดบ้าน ซักผ้ารีดผ้ารดน้ำต้นไม้ ปัดกวาดเช็ดถู และที่สำคัญคือกล่อมผมนอนด้วยได้ไหมฮะ
ได้สิจ๊ะ
ได้ งั้นไปเดินเล่นกันสักแป๊บ นั่นนั่นดูสิสวยไหม ต้นไม้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นเหมืองเก่า มีบ้านพักคนงานมาสร้างไว้ เลยต้องตัดไม้ทำลายป่า ระบบนิเวศเดิมแทบจะหายไปหมดเลย พอใช้งานจนหมดประโยชน์ก็ทิ้งไป ป่ามันก็ฟื้นฟูได้แหละ แต่คงต้องใช้เวลานานมาก พวกฉันเลยช่วยกันสร้างหน้าดินขึ้นมาใหม่โดยการปลูกพืชตระกูลถั่ว จากนั้นก็ค่อยๆลงไม้พุ่มไม้คลุมดิน พอผ่านไปพืชเริ่มขึ้นกันเองได้ ไม้ต้นก็ฟื้นตัว พวกสัตว์ก็มาจากไหนกันก็ไม่รู้อยู่เต็มเลย ได้ยินเสียงนกไหม ดูดูตรงนั้นมีเห็ดขึ้นด้วย เก็บไปทำอาหารกันดีกว่า
Snow White จดจำชื่อของคนแคระทั้งสาม กรัมปี้ แฮปปี้ สลิปปี้ และอีกสี่คนที่ติดภารกิจได้ คนแคระก็ยินยอมให้ Snow White พักอยู่กับพวกเขาได้ เพื่อปกป้องตัวเธอเองจากแม่เลี้ยงใจร้าย โดย Snow White รับอาสาทำอาหารและอ่านนิทานก่อนนอนให้กับคนแคระทั้งหมด ได้ฟังเป็นการตอบแทน วันรุ่งขึ้น ก่อนที่คนแคระจะออกจากบ้านไปทำงาน Snow White ได้เดินออกมาส่งคนแคระทั้งสาม
เดินทางไปดีมาดีนะ อะ ว่าไงจ๊ะกัมปี้ เธอยื่นหน้ามาทำไมจ๊ะ แหมเด็กคนนี้ล่ะก็ อืม
เฮ้ พวกเราขอด้วย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
เอาล่ะ พวกเธอนี่ล่ะก็ ถ้างั้นวันนี้ฉันไปนั่งให้กำลังใจพวกเธอที่เหมืองเลยแล้วกัน ตกลงไหม
เย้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 
หลังจากคุยกันจบ ทั้ง Snow White และคนแคระทั้งสามก็เตรียมตัวออกเดินทางไปที่เหมืองแร่ด้วยกัน
ถึงสักที ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้เนี่ย ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ร้อนจะตายอยู่แล้ว ทำไมเราไม่นั่ง Ford Ranger Raptor Generation ใหม่มาล่ะ
ที่โลกร้อนตอนนี้ก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้นแหละ ทั้งตัดต้นไม้ทำลายป่า การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล การผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม แม้แต่การบริโภคหรือการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองในแต่ละวันด้วย
แต่โลกร้อนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เราก็แค่เปิดแอร์สวยๆนอนอยู่บ้านสบายจะตาย
มันไม่ใช่แค่นั้นน่ะสิ เธอลองมองดูภูมิทัศน์รอบๆเราสิ มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำ พอมองย้อนกลับมาอีกที บางอย่างก็ไม่เหลืออยู่แล้ว เพราะเนื่องจากสภาพอากาศของโลกเรา เราจะยกตัวอย่างให้เธอเข้าใจง่ายๆนะ ภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย น้ำแข็งละลาย ระดับน้ำทะเลก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อระบบนิเวศชายฝั่ง ชายฝั่งอาจจะหายไปเลยก็ได้นะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้นนะ แม้แต่การนั่ง Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ แค่เรื่องง่ายๆที่เธอพูดมาก็เป็นอีก1%ที่ทำให้โลกร้อนขึ้นแล้ว เพราะงั้นอะไรที่ทำให้ช่วยโลกเราขึ้นมาได้ เราก็ควรจะช่วยกันยังไงล่ะ
อ๋อ เข้าใจละ
วันต่อมา Snow White ได้ส่งคนแคระทั้งสามไปทำงานเช่นเดิม พวกเขากำชับกับ Snow White ว่าห้ามเปิดประตูให้ใครโดยเด็ดขาด เจ้าหญิงรับคำ และทุกวันก็ผ่านไปได้ด้วยดีวันแล้ววันเล่า กลับมาณปราสาท พระราชินีผู้ดุร้ายก็ไปถามกระจกวิเศษผู้ช่วยของเขาอีกว่า
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
ข้ามหุบเขาเพชรเจ็ดยอด หลังน้ำตกเจ็ดสาย ในกระท่อมที่คนแคระทั้งเจ็ดอยู่นั้น Snow White งดงามที่สุด
ยาย Snow White อ่ะมันตายไปนานแล้วย่ะ
โอ้โห ท่านอย่าหลอน ข้าน่ะมีตาวิเศษ ท่านจะไปเถียงข้าได้ยังไงกัน
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ impossible นี่ไง หัวใจนางอยู่ในกล่องโฟมนี่ไง หรือจะเถียง
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห ท่านนี่โง่ได้โล่จริงๆนะ นี่มันหัวใจหมู เอ๊ะ เอาเป็นว่ามันยังไม่ตายนะท่าน พระราชินีโมโห พลางรีบวิ่งลงไปคุกใต้ดิน นางรีบผสมยาหลายสูตรเข้าด้วยกัน แล้วเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นหญิงชรา หน้าตาน่าเกลียด จากนั้นนางก็ร่ายคาถาเพื่อทำแอปเปิลอาบยาพิษ ใครก็ตามที่กัดแอปเปิลผลนี้เพียงคำเดียว ก็จะสิ้นลมหายใจในทันที มีเพียงจูบแรกจากรักแท้เท่านั้นที่สามารถถอนคำสาปนั้นได้
วะ <laughs> แกตายแน่นาง Snow White ตัวดีวะ เจ็บคอ
วันต่อมาที่กระท่อมคนแคระทั้งเจ็ด ขณะที่พวกเขาออกไปทำงานดังเช่นทุกวัน แต่บ่ายวันนี้กลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น Snow White จำได้ขึ้นใจว่าเหล่าคนแคระนั้นไม่ให้เธอเปิดรับใครก็ตามที่เข้ามา
ยายแก่ๆนั่นใครกัน สภาพใกล้ตายละ
ยายแก่อย่างนั้นเหรอ ป้าก็พอแล้วมั้งจ๊ะอาแฮม ฉันแค่หญิงแก่ชราที่ชอบกินอาหารเสริมและขายแอปเปิลปลอดยาพิษคนหนึ่งเท่านั้นแหละจ้ะ อุ๊ย ฝนตก ช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันหนาว
ราชินีในร่างป้าน่าสงสัยพร้อมกับตะกร้าแอปเปิลที่ดูยังไงก็โคตรจะน่าสงสัย เพราะไม่มีรอยแมลงเลยแม้แต่นิดเดียว ดูน่าพิรุธสุดๆ Snow White คิดในใจอย่างนั้น แม่เลี้ยงใจร้ายยังเอ่ยปากขอร้อง Snow White ไม่หยุด Snow White จึงเปิดประตูให้หญิงชราเข้ามาเพื่อเป็นคอนเทนต์แทน
ดูแอปเปิลสีแดงน่ากินพวกนี้สิ หวาน หอม มัน อร่อยมากเลยนะจ๊ะ หนูอยากลองกัดสักคำไหมล่ะ
ฉันก็อยากจะซื้อแอปเปิลนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันอยากกินทุเรียนมากกว่า
โอ้ โชคดีมากเลยนะจ๊ะสาวน้อย เพราะฉันมีสวนทุเรียนปลอดสารอยู่หลังบ้านเลยหยิบมาด้วยพอดีเลยจ้ะ
หลังพูดจบ ราชินีก็หยิบทุเรียนอาบยาพิษที่ทำเตรียมสำรองเอาไว้มาพอดี มาให้ Snow White ได้กิน
ว่าแต่ทำไมทุเรียนเนียนเชียว ไม่เห็นมีรอยแมลงเลยดูเนียนเว่อร์ แอบใช้ยาฆ่าแมลงแบบสารเคมีตอนปลูกหรือเปล่า เดี๋ยวนี้มีแบบธรรมชาติปลอดภัยแล้วนะรู้ยัง
หญิงแก่ก็ทำหน้าเลิ่กลั่กเหงื่อแตก พร้อมยัดทุเรียนใส่มือ Snow White แล้วก็คะยั้นคะยอให้ลองกินดู
ป้าลองกินให้ดูก่อนสิจ๊ะ หรือจะเคี้ยวแล้วค่อยป้อนฉันก็ได้
หญิงชราเหงื่อตกพร้อมเอาทุเรียนเข้าปากแล้วก็เคี้ยว จากนั้นก็คายและจึงป้อนให้ Snow White กินเหมือนกับลูกนก
อร่อยจัง นี่มันยาพิษ
ว้า ว้า
จากนั้น Snow White ก็ล้มลง ป้าก็หัวเราะ แต่ที่เคี้ยวไปนั้นก็มีพิษอยู่นิดหน่อย ทำให้ตัวเองก็ทรงตัวไม่อยู่ แล้วก็สลบไปอีกคน ซึ่งแท้จริงแล้ว ทุเรียนนี้มีสารเคมียาฆ่าแมลงอยู่เต็มลูก เพราะไม่รู้วิธีใช้อย่างถูกวิธี ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่คนแคระทั้งสามนั้นกลับบ้านมาพอดี และก็เห็นว่าแม่เลี้ยงของ Snow White นอนละเมอหัวเราะอยู่ พวกเขาจึงรีบวิ่งมายังจุดเกิดเหตุทันที ราชินีใจร้ายในร่างของหญิงแก่ตกใจ ตื่น และวิ่งหนีออกมาจากกระท่อม ระหว่างทางดันมีพายุหนักเกิดขึ้น นางจึงพยายามหนี ปีนขึ้นไปยันบนยอดเขา ขณะที่คนแคระกำลังไล่ตามมาติดๆ วินาทีนั้นเอง ราชินีก็ดันมึนๆ สะดุดล้มลื่น ตกลงไปในก้นเหว และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นนางอีกเลย กลับมาที่ด้านของ Snow White ช่างน่าสงสารเหลือเกินที่ไม่มีใครสามารถช่วยนางได้เลย เธอยังคงนอนแน่นิ่งอยู่ โดยที่คนแคระทั้งสามก็นำร่างของเธอใส่ในโลงแก้ว เตรียมจะทำพิธีฌาปนกิจศพพอดี ในระหว่างนั้นเอง มีเจ้าชายรูปงามที่ท่าทางไม่เอาไหน และก็ยังเป็นโรคเนโครฟิเลีย หรือว่าโรคคลั่งไคล้ศพอยู่ เดินผ่านมาพบกับเจ้าหญิงที่นอนอยู่ในโลงแก้วเข้า เจ้าชายจึงค่อยๆแอบเปิดโลงแก้ว ท่ามกลางพิธีฌาปนกิจศพ
ข้าขอจุ๊บเจ้าหน่อยละกันนะ แม่สาวน้อยคนสวย
หลังจากนั้นเจ้าชายก็บรรจงจุมพิตเจ้าหญิงอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางการทำพิธีในวัดแถวนั้น และการตกตะลึงของแขกมากมายภายในวัด ทันใดนั้นเอง เปลือกตาของ Snow White ก็กระพริบขึ้น เพราะได้กลิ่นปากจากเจ้าชาย
โอ้โห ใครขับรถขยะผ่านจมูกฉันคะเนี่ย
Snow White พูดขึ้น ส่วนเจ้าชายก็ได้แต่ยืนยิ้มแห้งๆ เพราะตัวเองไม่ค่อยได้แปรงฟันสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่าเป็นการประหยัดน้ำเพื่อช่วยโลกร้อน กลายเป็นว่าคำสาปก็ได้ถูกทำลายลงอย่างงงๆ ส่วน Snow White ก็ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล
ข้าดีใจนะที่เจ้าได้ลืมตาดูโลกอีกครั้งน่ะ
เจ้าชายตอบไปอย่างแก้เขิน เหล่าสัตว์ต่างๆ และคนแคระทั้งเจ็ดต่างพากันดีใจอย่างสุดขั้ว ส่วนเจ้าชายก็โอบกอดเธอไว้แล้วอุ้มเธอขึ้นท้ายซาเล้ง สุดท้ายงานศพของ Snow White ก็ถูกยกเลิกอย่างงงๆ ต่อมาทั้งเจ้าชายและเจ้าหญิงก็ได้แต่งงานและครองรักกันในปราสาทแบบประหยัดมีหลังคาโซลาร์เซลล์อย่างมีความสุขตลอดไป บทส่งท้าย
ที่รัก ที่รักชอบเขาตอนไหนหรอ
ผมชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ
อุ๊ย ที่รักเห็นเขาเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้
ตึงโป๊ะ
ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเรื่องเล่าอีกมุมมองหนึ่งของนิทานเรื่อง Snow White ภาคนรก จากเรื่องนี้เราคงเห็นความจริงหลายข้อที่เกิดขึ้นบนโลกที่เราอาศัยอยู่ ลองมองดูรอบๆตัวสิ ในโลกปัจจุบันเราทำลายโลกไปมากแค่ไหน ภูมิทัศน์ที่เคยงดงามก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ โดยเราไม่ทันได้รู้ตัวเลย ถ้าเราลองจินตนาการดูว่าวันหนึ่งเราสะดุ้งตื่นหันหลังกลับมาไม่เหลืออะไรอยู่ เราจะเป็นยังไง ดังนั้นลองหันมาใส่ใจโลกสักนิดเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนกันเถอะ เราขอจบรายการวิทยุเพียงเท่านี้ไปล่ะ